เริ่มเฒ่าแล้วจงเตือนตนด้วยหกข้อนี้ จงภูมิใจในความแก่ของตัวเองนะ หนึ่ง เลิกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย สังขารนั้นไม่เที่ยง เลี่ยงยังไงก็ไม่อยู่ ร่างกายแม้ว่าเราจะทนุบำรุงรักษามันดีแค่ไหน เราก็ห้ามให้มันแก่ไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายไม่ว่าจะผมงอกหรือริ้วรอยทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวบอกถึงประสบการณ์ที่เราผ่านสิ่งต่างๆมามากมาย และเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเลี่ยงได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ สังขารร่วงโรยตามกาลเวลา แต่เราจงภูมิใจกับมันและเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างสง่างามนะ สอง หยุดความโมโหที่ไร้เหตุผล หยุดความโลภ ความโกรธ ความหลง ต้องลดลงบ้าง จงเป็นคนธรรมดาที่มีความสุขสุขุมมากขึ้น รู้จักเมตตากรุณา รู้จักปล่อยวาง ใจเย็นๆ เราต้องอยู่เพื่อให้ลูกหลานรักและเคารพ ไม่ใช่หวาดกลัวจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะ ยิ่งอายุมาก ยิ่งต้องการความรักให้มาก ใส่ใจคนอื่นให้มาก อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ สาม เลิกสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา อายุก็ปูนนี้แล้ว อย่าไปสนใจคนอื่นให้มาก ถ้าเขาไม่ชอบเรา นั่นมันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหน ถ้าเขาไม่ชอบเรา เขาก็จะมีอคติต่อเราอยู่ดีค่ะ ถึงเราจะช่วยเหลือหรือดูแลเขาดีแค่ไหน เขาก็เอาเราไปนินทาอยู่ดีนะ เพราะว่าหัวโขนและเกียรติยศจะอยู่กับเราอีกได้ไม่ถึงสิบปีอย่างแน่นอน ยิ่งเราอายุมากขึ้น เพื่อนก็จะยิ่งน้อยลง จงปล่อยวางและลดตัวตนลงบ้าง กลับไปหาเพื่อนที่ดี เพื่อนที่จริงใจกับเราจริงๆ และอยู่ให้ห่างจากคนที่ไม่จริงใจและไม่เห็นค่าของเราค่ะ สี่ หยุดคิดแทนลูกๆ เราไม่มีทางอยู่ดูแลลูกๆไปตลอดชีวิตหรอกนะ เราต้องรู้จักปล่อยวาง ลูกก็มีทางเดินของเขา ถ้าเราไปคิดแทนเขาหมดทุกอย่าง จู้จี้จุกจิก ชี้นั่นชี้นี่เอาให้ได้ดังใจเรา มันจะเป็นเรานั่นแหละค่ะที่เหนื่อยไปตลอด และทำให้ลูกๆดูแลตัวเองไม่เป็น แล้ววันหนึ่งถ้าเราจากไป พวกเขาจะใช้ชีวิตและพึ่งพาตัวเองได้อย่างไร ห้า หยุดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถ้าคุณเริ่มคิดเก็บเงินไว้ใช้ยามหลังเกษียณแล้ว ในตอนที่ใกล้เกษียณดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างสายไปนะคะ ถ้าอายุเกิน ห้าสิบ ปีแล้ว คุณเองยังไม่มีเงินเก็บสะสม เราต้องคิดแล้วนะ ว่าเราควรมีเงินเก็บล่วงหน้าไปอีก สิบ ปี เช่น ถ้าเราอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เราควรมีเงินเก็บสะสมไว้ใช้หลังเกษียณ สิบเอ็ด ปีนะ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ อย่าคาดหวังว่าลูกๆเขาจะมาเลี้ยงดูเรา เพราะเขาเองก็มีครอบครัว มีสามีภรรยา มีลูกที่ต้องดูแลเหมือนกันค่ะ หก อย่าใช้ร่างกายหนักเกินไป เช่น การอดนอน ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา จริงอยู่นะคะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะทำได้ แต่มาถึงวันเนี้ยเราอายุเยอะแล้ว แก่แล้ว ระบบเผาผลาญ ระบบร่างกายของเราก็เริ่มเสื่อมลงไปเรื่อยๆ เราควรเริ่มกลับมาดูแลร่างกายของเราอย่างจริงจัง ด้วยการออกกำลังกายเมื่ออายุขึ้นเลขห้า มันหมายความว่าร่างกายของเรากำลังร่วงโรยเต็มที่แล้ว เราควรหันมาใส่ใจออกกำลังกายจริงจังสักทีนะคะ ชีวิตของเราจะได้มีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงอา